กดได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สกิปเปอร์แลนด์เอ้ยสกิปปี้แลนด์ทุกคนค่ะ นี่จะเป็นสกิปปี้แลนด์นะ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเครื่องเล่นนะ อยู่ที่โลตัสพิษณุโลกนะคะ ไปเป็นโลตัสท่าทองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ไป คืออะไรเด็กๆ อันนี้คือ
ที่ หนีบตุ๊กตา
ที่หนีบตุ๊กตาใช่ไหม โอ้โห มีตัวอะไรบ้างอะรู้จักเปล่า
มีตัวหมีตัวแพนด้าพวกตัวอะไรก็เนี่ย
แล้วเขาให้หยอดเหรียญกี่บาท
เขา
ให้หยอดกี่บาท
ให้หยอดเหรียญ10 บาท
10 บาทเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ ไป นี่อันนี้อะไรนี่อะไร
ที่หนีบ
ตู้อะไรครับ ตู้อะไร
ตู้
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
น่ารักมากเลยอะเยอะแยะมากมายเลย แล้วเราชอบเล่นอันไหน เราชอบเล่นอันไหนลูก
หนูชอบเล่นอันนี้
อันนี้ ไม่ใช่ชอบเล่นอันนี้ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเอาไว้ทำอย่างนี้ไงคนตีมาปุ๊บเราก็ตีกลับ
อ๋อ ต้องเล่นสองคนใช่ไหม อันนี้ก็เล่นสองคน ก็จะหยอดทั้งหมด 20 บาท จะหยอด 20 บาทนะ อุ้ยแล้วดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้ ใช่ เดี๋ยวเราค่อยเล่นให้ดู มันมีอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือกดเพลง อันเนี้ยก็คือกดเพลง ใช่
กดเพลงถ้าเรากดปุ๊บนะ
ใช่
แล้วอีกคนหนึ่งก็กดตาม แล้ว ที่สีอะไรเขาแบบวางไว้ใช่ไหมเราก็กดตามเลย
ใช่แล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนใช่ไหมมีหลายตู้มากสวยมาก เฮ้ยแต่หยอด10 บาทเองนะ หยอด10 บาทเองคือถูกมากเลย ใช่ ใช่ หยอดแค่10 บาทเองทุกคน เด็กๆสามารถที่จะหยอดได้เลย ถ้าใครแบบว่าเล่นเป็นนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวพ่อต้องลองมาหยอดแหละดูแล้ว <laughs> คุ้มมากนะจริงๆได้10 บาทคุ้มมากเลยนะเนาะ เนี่ยคุ้มมากเลย อ้าวนี่แล้วมีอะไรอีก อุ้ยชอบคันนี้มากเลยแม่ชอบคันนี้มากอาเช่ลองขึ้นนี้อาเช่ลองขึ้นนี้ โอ้หมอบเลยหมอบเลยอ๋อ หมอบเลยตาหนูสองข้างสองข้าง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือเป็นเกมวิ่งนะก็วิ่งก็จะมีแบบจออยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เราวิ่งไอ้เรา อาทิตย์ลองทำใหม่สิ แบบเหมือนกันทำใหม่สิทำแบบนี้นะเด็กๆนะ ต้องทำแบบนี้เลยนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมอาทิตย์เล่นเป็นนะดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย ดูหน้าด้วยเอาใหม่ดิทำใหม่ดิ โอ้โหด้วยนี่ต่อยมวย
นี่ไง
นี่ ต่อยมวย ใครต่อยได้ถึงตรงนี้ก็คือแบบว่าชนะไปเลย แรงก็จะเยอะเลยอ้าวทุกคนตรงนี้จะเป็นโซนขับรถนะคะ ก็คือจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ เป็นแบบขับรถ แล้วตกใจก็คืออะไรรู้ปะ นี่ เคยเห็นปะ ที่ไหนมีบ้างเคยเห็นไหม นี่ เฮ้ย อันนี้เป็นแบบพายเรือ เนี่ยดูดิ อันนี้ของเล่นใหม่เลยนะ แล้วก็คือหยอด20 บาทเอง เด็กๆหยอด20 บาทประมาณ1 นาที ดูดิ มีพายเรือด้วยอาทิตย์มาอาทิตย์นั่งเร็ว มานั่งกับแม่ อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็เล่นได้ด้วยนะเด็กๆนี่ เฮ้ยมันก็ไปแบบอย่างนี้เลยเด้อ โอ้มันก็ขับอย่างนี้เลยอ่ะเจ๋งอ่ะแล้วก็จะมีหน้าจอใหญ่ๆอันนี้ถือว่าใหม่ใหม่มากสำหรับเราอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีนี่เขาเล่นนะคะโยนบาสเพื่อความแม่นยำ ไม่อย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นโซนขับรถเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้คือสีสันสวยงามมากอ่ะเชื่อลองนั่งดิ อาทิตย์ลองนั่งดิลองนั่ง ก็คือแบบว่าเทไปอีกแบบนึงทุกคน เห็นปะ ใช่ไหมพอดีไหมเหยียบได้ป่ะเหยียบได้ป่ะ เหยียบได้ไหมที่เหยียบได้ไหมไม่ถึงอะที่ยังขาไม่ถึงนะ <laughs> แต่คือสวยอ่ะก็คือจอดีเขาสะอาดมากเลยนะ ตรงนี้ก็คือสะอาดมาก เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะแบบดูแลความสะอาดดีมากทุกคน เจอตังใคร
ไม่พี่เขา
ของใคร
ไม่หยอดตู้หรือเปล่า
ของใครอ่ะ
ไม่ให้พี่เขาลูกไม่ใช่ของเราเราห้ามเอาเป็นของตัวเองนะครับ
ทำยังไงอ่ะ
เงินมันบาทนั่นน่ะ
งั้นเราเอาวางไว้ที่เดิมไหม
ไม่ให้พี่เขาที่
ฮะ
เจ้าหน้าที่เขาที่
หรอ อ่ะ
ไม่
ใครจะไปให้ ของใครก็ไม่รู้ครับบอกสิ <laughs> ของใครก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะลืมไว้ อันนี้ก็คือโซนยิงปืนนะ
Wow.
นี่อุ้ยแต่ปืนหนักมากเลยก็คือถ้าเด็กเด็กเล็กๆก็จะยังหยิบไม่ได้เลยนะอ่ะ เป็นไงหนักไหมโอ้ยดูการเล็งดูท่าเล็งมาดูท่าเล็งเชื่อก่อนเอาใหม่เล็งใหม่แบบนี้ เป็นไงสุดยอดมากเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไม่ เป็นไงเด็ก
แลกตังค์ พี่ขอแลกตังค์หน่อย
ไม่เท่าไหร่ครับ
101
เท่าไหร่ครับเอากี่เหรียญครับ
101
101 นับก่อนนะครบหรือเปล่า
ไปลุย
ไปลุยมิกพร้อมลุยหรือยัง
แล้ว
อาทิพร้อมลุยหรือยังพร้อมลุยแล้วเย่ก่อนเย่ก่อน
เย้ เล่นอะไร
20 บาท หมด อีก1 เหรียญ โอเคไป ไปออกแล้ว ออกฝั่งไหนเจ้าโอเคฝั่งเจ้า เอา2-0ไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กันไว้เชื่อสู้ๆไอเชื่อสู้ๆอ้าวจะเสมอกันไหมครับผมลองดูเลย จะเสมอหรือเปล่าอุ้ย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  อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเลยเก็บเลยไม่เป็นไร เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องสู้เราต้องสู้เขามาแม่ช่วย เกมอะไรบอก ดาวอ๋อมังกี้ชักดาวก็คือแบบว่ามันน่าจะแบบเลื่อนๆไปอ่ะ กี่บาท10 บาทอ่ะหยอดเลยหยอดเลย
โอเค
พร้อม ยังอ๋อต้อง เอาให้มันร่วงอ่ะ อ๋อลิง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  ดูลิงดูลิงว่าตัวไหน เก่งมาก เดี๋ยวเราจะไปดู ป๊าป๊าชกมวย กี่บาท20 บาท เดี๋ยวเราจะดูกันอย่าลืมใส่นี้ก่อนใส่นวมก่อนใส่นวมก่อน ดูนะเด็กๆดูนะสู้ ว้าว อะไร โอ้ แสดงว่าครั้งนี้ต้องเยอะว้าว ต่างกันนิดนึงอ่ะ ได้อยู่นะพ่อ ไปต่อไปเด็กๆจะไปเล่นอะไรดี อุ้ยวันนี้เราจะมาพบกับมือปืนว้าว มือปืนสองพ่อลูกไป พร้อม แล้วเราไม่เล่นหรอ เราไม่เล่นหรอ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ฮะ อาธิยิ้มหล่อให้แม่หน่อย เก่งมาก เออ ยิ้มหล่ออย่างนั้นก่อน มามีจะถ่ายรูปก่อนอ่ะยิ้มหล่อก่อน หนึ่ง สอง <laughs> ไหนจะเอาตู้ไหน จะเอาไหน เดี๋ยวป๊าป๊าจะหยิบให้ ใช่ไหม
ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวป๊าจะหยิบให้อันนี้ เอาอันไหน เพราะว่ามันหยอด 10 บาท
หาตัวนี้ก่อน
จะให้โอกาสจะหยอดอะไร ปิกาจูอ่ะดูนะ ดูนะ อย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกดนะ เดี๋ยวนะ พี่เชอร์ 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 พี่เชอร์ใจเย็น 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 เอาหยิบ ว้าย จับมืออาธิ อาธิอย่าพึ่งนะ พี่อยากได้มังกร
ดีครับมังกร
อ่ะเดี๋ยวเราจะหยอด อาธิหยอด อาธิหยอด
ได้ไหมที่หยอดดิ
อุ้ยเสียวจังเลยอะ เอาอ่ะอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด
เนี่ยที่กินให้มันหล่นมาเนี่ย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ถอยมา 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 ถอยมา
โอ๊ยอาเชอร์อย่าเพิ่ง
กดได้
โอ้
เย้ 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 ให้มาเลย ให้มาเลย
มาหน่อย มาหน่อย
ให้มาเลย ให้มาเลย เย้
ไหนดูดิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหวานเลย
เย้ มาเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นบาส อาธิรอก่อน อ้าว โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป โยนเลย อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง โยน เย้ อย่าลืมกดติดตามช่อง อาธิเชอร์ Channel ด้วยนะ และ EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบาย อาธิบ๊ายบาย เย้